หันหน้าก็แล้วฮะ นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ แล้วก็บ่าวปานบ่าวปาง แล้วก็มนไปหาปลาไหลนะครับมา แต่ว่ามนจะทำการล้างด้วยขี้เถ้านะฮะ ก็อย่าให้มันคาว แล้วก็จะเอาเมือกมันออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องล้างยังไงนะฮะ ใส่ลงไปเลย ให้หันนะ นั่นๆ
หันนะ
แล้วก็เขาก็จะเนี่ยลึงตัวปลาไหลแบบนี้ แล้วก็ทำให้กระดูกมันขยายก่อนนะครับ มันก็จะไม่มีเมือกนะครับ เราต้องรูดเอาแบบนี้ ถ่ายรูปกำลูก เนี่ย เขาก็จะลึงแบบนี้ นะ ลึงอ่ะพี่ปั๊ก ก็มายิบใช้ ยิบใช้ นี่เป็นก็
คุกอะไรอ่ะ
ฮะ
คุกอะไร
คุกหน้าข้างนอก
ใช่เหรอ
มันจะเตา ขี้เถ้า ขี้เถ้า นี่คือวีธีการล้างปลาไหลที่แบบว่า ให้มันไม่มีเมือกนะครับ แต่ก็คงมีเลยนะ ก็คง
ไอ้ยังไง
มันต้องลื่น
คนไทยเขาเอาไอ้
ติดก่อนก็ได้ป่ะ แต่ให้ได้ชอกติดนะ แต่ทำฉันน้ำละ แต่จริงๆอะ เขาก็ต้องให้ล้างสองครั้งสามครั้งนู่นนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ล้างครั้งเดียวแหละ เพราะว่ามันเสียเวลา มันหิวข้าวแล้วตอนนี้ ปลาเย็น ปลาไหล ตัวน้อยๆ ก็เอานะฮะ เพราะว่าไปขุดกันเหนื่อยแล้วเนาะ น้ำมือแล้วนะ ดู สะอาด น้ำขึ้นน้ำมันน่ะ ก็อะไรบ้าง พี่ก่อนนะ น่ะ
ไถน่ะ ไถเอา
ใช้พี่ปั๊บ เออ ใช้นั่นน่ะ ก็ก่อนนะ เนี่ยครับ ไม่ลื่นแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าลื่นมันก็จะไม่นี่เนาะ แต่ก็ลื่นนิดหน่อยละ มันก็เป็นปลาไหลเนาะ ทีนี้มนไปทำเป็นต้มเป็ดปลาไหลนะครับ บ่าวปานเขายังไม่เคยกินต้มปลาไหลทั้งตัวเนาะ ก็ก่อนก็แล้วก็ไม่ออกอะ ต้มปลาไหลแล้วนะครับ ตอนนี้มนก็จะใส่มดแดงลงไปนะฮะ มดแดงก็มันยังไม่มีอันนั้นมันเนาะ มันก็เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เปียมข้าวสาร
ชมมาชมมาครับนะ กล้องเข้ามา ชมมาชมครับ จีมือเอาครับ พวกผมนะ กล้อง
มาว่า
บอกว่าใครแก่นอะไรอะ
ไป เข้าไปเนาะ
โคโคโค
นะครับ ใส่ลงไป ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เปรี้ยว มนก็จะใส่เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็เติมด้วยใบกะเพรานะครับ ต้มเปรดปลาไหลของมนนะ เดี๋ยวรอกินกันนะครับ
ง่ายๆ คุณแม่
เนี่ยครับพี่น้อง ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาหา บ่าวปานเขากินครั้งแรก อาหารอีสานนะฮะ มา ใช่ พี่ปาน
นี่ตัวโตเอง
นี่ตัวโตเอง ชมด้วยมดแดงนะครับ อันนี้ปานนี้ มือปานนี้คกอะ
คืออัก
นี่อัก กินในบ้านครบกินนั่งโต๊ะนั่นแหละ นั่นแหละ ครับ อาจารย์อย่าโม้ อย่าโม้ อย่าโม้
มีหมดสมนั่น ใส่หมดสมหายกว่า
อร่อยอะ น้องสองหน่อยก่อน หมดเนี่ย
มาก็คือกินแค่ว่าหน้าประมาณ
กินน้ำเลย
มาก็
มันกินทั้งหมดแล้วเนี่ย มากิน
อร่อยดี เอลชอบกะ เอลชอบกะ
น้องชอบอะไร
มัน
เป็นมันน้ำมันเลยเนาะ มาเอามาเมื่อ
ว่าเลมอนปะ กินกับปลาไหล แซ่บๆ เอาหวานหมด มากินนะ ทำ อ๋อ แล้ว ต้มไก่จะน่ะ ใส่มดแดง มดส้มในบ้านในบ้าน ต้ม พี่บ้าน ต้มไก่น่ะ ใส่มดแดง มดส้มเนี่ย มา อร่อย เผ็ด กินรสพริกหนึ่ง กึ๊ดน้ำมอกันนะ
ไอ้ลูกกลางงงสั่นเลยเนาะ
<laughs>
กลางงงเพิ่มหัว
เจ้าของตัวคนอะ โอ้โหฮะ
တီႈဝႆႉ ဢၼ်တီႈဝႆႉၵမ်ႈၼႃႇ ၼႃႇ ပေႃးႁၢင်ႈႁဵတ်းသိင်။
<laughs> มันมีตี้ไว้เอ้ยกอง คำเจ้ากองตัวป่วนนะฮะ ไปเอารถ เอาจักรยาน เอาอะไรมาไม่รู้ ของแตงโมก็เอามา มาด้วย มึงมาได้ไงวะ เยอะแยะขนาดนั้นน่ะ ไอ้หมูเมี่ยนเขาแม่ ไอ้หมูเมี่ยนเขาแม่ แล้วก็เมื่อมาถ่ายฮะ ทำไม เออ นั่นแหละ ก็พี่ก่อน ก่อน กินอะไรอีกนะ ใช่แล้ว เดี๋ยวนั้นลูก
เจ้า เอากับหมดลังนะ
แล้วเขามาเลย ก็กาลูกป้าก็กาว่าก็กา
ค่ะ จ้ะ นี่คือปลาช่อนก้าง สมัครสุดยอดนะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวมนปี มนบ่าวปานแล้วก็บ่าวปังนะครับ แล้วก็มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับเนาะ สามหนุ่มหล่อนะฮะ <coughs> หล่อมากๆ เลยนะครับ หล่อที่สุดในสามโลก ในหล่อที่หายเลยเนี่ย อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต้มเป็ดปลาไหลของมนนะครับ แล้วก็ปกติมนทำไว้เป็นสองเมนูนะครับ ที่มันตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง มนก็จะไปใส่มะขามกินตอนเย็นนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ